ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
พี่เจนคะ เนี่ยค่ะ หนูอยากได้เครื่องเนี้ย เป็นสมาร์ทโฟน หน้าจอก็ใหญ่ดีนะคะ
ไหนพี่ดูสิ หืม ราคามันแพงไปนะ แล้วน้ำขิงจะมีเงินพอซื้อเหรอ
จริงสิคะ ตอนนี้หนูมีเงินเก็บแค่ สามพัน กับอีก ห้าร้อย เอง ยังขาดอีกตั้ง สองพัน แล้วจะไปหาจากไหนอะคะ
พี่ว่าเราต้องไปยืมเงินใครสักคนแหละ ว่าแต่จะเป็นใครดีนะ เอ้ยนั่นไง
คุณลุ
คุณลุง
ง คุณลุงคะ คุณลุงเนี่ยเป็นที่น่ารักของหลานๆอยู่แล้ว ถ้าใครมีข้อข้องใจ มีข้อสงสัย หรือมีปัญหาทุกข์ร้อนอะไร คุณลุงก็พร้อมที่จะช่วยใช่ไหมล่ะคะ
อืม มันพูดอย่างนี้สงสัยมันต้องการอะไรเอ่ย
เอ่อ คือว่า น้ำขิงมีโทรศัพท์อยู่แล้วอะค่ะ แต่เครื่องนี้น้ำขิงใช้มานานแล้ว น้ำขิงก็อยากจะเปลี่ยนค่ะ
โอ้
แต่น้ำขิงยังขาดเงินตั้งอีก สองพัน บาทน่ะ น้ำขิงก็เลยอยากจะขอกู้ยืมคุณลุงค่ะ
โอ้ยขอยืมคุณลุงเอานั่งก่อนนั่งก่อนไอ้ยืมเงินลุงเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่า ยืมแล้วเนี่ยแล้วต่อไปน้ำขิงจะใช้คืนลุงยังไง
อืม งั้น เดี๋ยวหนูโตขึ้นมีรายได้แล้วค่อยมาคืนคุณลุง หนูขึ้นพร้อมดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากเดิม สองพัน หนูขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อย เลยล่ะค่ะ
เอาอย่างนี้นะ ลุงจะลองให้หนูลองคิดดู การที่หนูกู้ยืมเงินใครก็ตาม เท่ากับว่าหนูกู้เงินตัวเองเนี่ยคือหนูต้องเอาเงินในอนาคต มาใช้ในปัจจุบัน แต่ในอนาคตเนี่ย หนูก็จะต้อง เสียเงิน ที่จะมีรายได้ในอนาคต อย่างหนูพูดเมื่อกี้นี้ในอนาคตหนูต้องหักไปแล้ว สองพันสี่ร้อย เอามาให้คุณลุง หนูก็เลยอดที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยไปบริโภคในอนาคต ใช่ไหมและหนูยังต้องเสียดอกเบี้ยให้ลุงอีก ใช่หรือเปล่า
อืม งั้นเราก็ไปหาร้านที่เขาเนี่ยให้เราเนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่เดือน ห้าเดือนก็ได้นี่คะ
เออมันเข้าใจคิด จริงๆแล้วไอ้ที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือการกู้นั่นแหละ แล้วกู้เนี่ยเขาก็ไปทำเป็นประกาศว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ยเนี่ยเขาบวกเข้าไปในราคาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห การกู้เงินเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ
จริงๆแล้วการกู้เงินไม่ใช่ไม่ดีไปเสียทั้งหมด แต่ถ้าคนกู้เงิน ต้องการจะกู้เอามาลงทุน เอามาทำให้รายได้เนี่ยมันงอกเงยในอนาคต เพราะถ้าลงทุนมีผลตอบแทนดีรายได้ในอนาคตก็งอกเงยขึ้น เราก็ต้องเอามาคิดจัดสรรเงินแล้วว่าเออในอนาคตเราจะใช้หนี้คืนเราจะจ่ายดอกเบี้ยเราจะ เอาไว้ใช้เราจะอดออมเท่าไหร่มันต้องมีการวางแผนทางการใช้จ่ายเงินให้ดี
อืม งั้นหนูก็ทำเหมือนทุกวันเลยละกันนะคะ ที่หนูเนี่ยกินขนมเสร็จแล้ว เหลือเงินมาหยอดกระปุกออมสินค่ะ
การหยอดกระปุกออมสินเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่ง แต่มันยังไม่ใช่เป็นวิธีออมที่สมบูรณ์ทีเดียวเพราะเอาไปใส่กระปุกออมสินแต่ถ้าหนูรวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่ง แล้วทำให้มันดีคือเอาไปฝากธนาคารหรือว่าไปให้คนเขากู้ไปลงทุน ตกลง เงินในอนาคตที่หนูเก็บออมไว้เนี่ยมันก็จะงอกเงยขึ้น มากขึ้น ในอนาคตเราก็จะได้มีเงินเพิ่มขึ้นเอาไว้จับจ่ายใช้สอยยามเจ็บป่วยยามเกิดอุบัติเหตุหรือยามแก่เฒ่ามันจะได้มีเงินไว้คอยดูแลตัวเองยังไงล่ะ